ธรรมะคือญาณวิเศษอันเลิศล้น ธรรมะคือเครื่องพ้นทุกข์สงสาร ธรรมะคือเครื่องพ้นจากหมู่มาร ธรรมะคืออาหารของจิตใจ ในค่ำคืนของวันนี้มารับธรรมะกับพระอาจารย์แม่ดวงพรธรรมเปิดโลก ในหัวข้อที่ว่า แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี ทำไมถึงมีคติธรรมเช่นนี้ เป็นเพราะสาเหตุอันใด นิมนต์บรรยายตามสไตล์พระอาจารย์แม่ดวงพรธรรมเปิดโลกขอเน้นแบบภาษาชาวบ้าน นิมนต์ครับ
ก่อนอื่นก็รับบุญเนาะรับบุญช่วยกันเจริญพระพุทธศาสนาให้ยาวนานทุกท่านเทอญสาธุ
สาธุ
แรงใดเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี อันนี้แน่นอนครับ เพราะว่า ถ้า เราไม่มี เหตุแห่งแรงกรรมเราคงไม่เจอกันเนาะ
ครับ
จริงไม่จริง
จริงครับ
จริงเจ้าค่ะ
เจอกันเพราะแรงกรรมใช่ไม่ใช่
ครับผม
จริงๆแล้วคนเราจะเจอกัน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันเป็นเรื่อง แรง กด โน้มถ่วงก็ได้ <laughs> เนาะ โน้มถ่วงมาใส่กันเนาะ
เจ้าค่ะ
แมนบา
แมน
แรงแห่งกรรมนี่แหละครับกรรมดี ก็มาต่อดีใช่ไม่ใช่
ใช่
ใช่
กรรมดีก็เอาดีมาต่อดีเอาบุญมาต่อบุญบารมีมาต่อบารมีมาเสริมมาเติมกันให้มากขึ้น พอเสริมเติมพอมีพลังแล้วเราก็ไปเดินนางเดินเดินเดินนางเดินดึงดึงไป จนมดแห้งเหมือนบ่า
แมนเจ้าค่ะ
เต้นมดแห้ง จังกลับมาหากันไม่เด้อแม่นบ่า มันเป็นเจ้าสันเด้อมีแห้งมันไปได้เด้อ การบ่มีแห้งมันซ้ำบ่มีน้ำมันนั่นแหละเนาะนั่นเห็นบ่ เห็นไหมไม่มีอะไรเสมอเท่าแรงกรรมเหมือนบ่
ใช่
นั่นเห็นบ่เติมแล้วมีแห้งแล้วไปแล้วครับ พอมาเบิดแห้งไม่ได้แล้วล่ะมันอยู่หม่องใดฮือตอนนี้มันอยู่หม่องใดฮือบ่ได้เด้แม่นบ่
แมนเจ้าค่ะ
หาแล้วปฏินิด้า หาหม่องที่ชาร์จแบตแม่นบ่
แมน
เพราะฉะนั้นเห็นไหมว่า แรงกรรม จริงๆมีสองอย่างเนี่ยกรรมดีกับกรรมไม่ดี กรรมดีก็ส่งผลให้เรามาเจอกันมาต่อมาเติม มาเสริม ให้เพิ่มพูนหรือบริบูรณ์มากยิ่งขึ้นไป แล้วพอมีพลังเราก็ไปใช้ พลังนั้น ให้มันดีมากยิ่งขึ้น แล้ว ให้รู้ตัวว่า ใกล้จะหมดแบตนะพยายามมาชาร์จแบตไว้ดอแม่นบ่ ถ้าไม่รู้จักชาร์จแบตคุณก็ไม่รู้เหมือนกันนะแม่นบ่
ครับผม
เพราะฉะนั้นน่ะต้องรู้ว่าเราอ่ะ รับปากอะไรไว้ด้วยแม่นบ่
แม่น
อันนี้แหละสำคัญครับ นะ แรงกรรมเนี่ยครับที่เราทำให้เราเจอกัน กรรมดีก็ทำให้เรามาต่อดีกัน ถ้ากรรมไม่ดีเจอกันก็หมั่นไส้ขั้นแขวเนาะอยากกัดใบหูเนาะ เห็นบ่หรือก็อยากจะเตะตุ๊บจักปุ๊บจักปับแม่นบ่นั่นมันเป็นจังสั้นเห็นบ่มันถึงแรงกรรมเหมือนกัน กรรมที่ เรียกว่า ไม่ เรียกว่า แต่ว่าไม่ประหารกันก็ได้เนาะ คนเรามันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากว่า ทุกอย่างไม่เพราะแรงกรรม ก็คงจะไม่มีคนนี้มานั่งพูดให้ทุกคนได้ยิน แล้วทุกคนก็จะไม่มีสิทธิ์ได้เห็นหน้าคนนี้ด้วย เพราะว่าคนนี้เนี่ย โอ้ไม่ใช่ธรรมดาครับทางงัดทางงัดทางงัดมาเขาทางงัดออกมาอีหลีเด้อสิบอกให้เด้อ เขาทางงัดออกมาเป็นลานบ่เด้อบ่จังสันแล้วบ่ออกมาให้พวกสูเห็นดอกสิบอกให้ คอยบ่แม่นสิว่ามาออกง่ายๆเด้อ ค่าตัวแพงเขาว่าเด้ แพงบ่ล่ะ
แห้งครับ
เห็นบ่ จ่ายเป็นล้านพุ่นล่ะบ่จังสันคอยก็บอก นั่นแหละ ค่าตัวเบิ่งเด้อ ขึ้นเทศก็ต้อง 300,000 นะสิบอกให้เด้อ ต่ำกว่านั้นข้อยก็บ่รับเห็นบ่ ย้อนหยังย้อนบ่อยากญาติ เอาเว้าภาษาเนี่ยบ่อยากญาติงานผู้อื่นนาน แม่นบ่
แม่น
บ่ญาติงานไผครับ เพราะว่าทุกคน สิได้เห็นงานแม่นบ่ เพราะว่า หลวงแม่ถ้าจะให้หลวงแม่นั่นก็ต้อง 300,000 ขึ้น ชัดไหมคะ
ชัด
เพราะฉะนั้นเนี่ย สิได้เห็นง่ายๆบ่ล่ะ ง่ายก็ง่ายโลดยากก็ยากโลดแม่นบ่ ดีโลดแม่นบ่
แม่น
เพราะฉะนั้นอยู่ที่ทุกคนล่ะครับ อยู่ที่ทุกคนแสนดีครับ ต้องแสนดีนะต่อไปให้เป็นแสนล้านนะ ดีบ่
สาธ
สาธุ
จังสั่นตัวมันจังคือนะ เทศทีหนึ่งแสนล้านน่ะสิเมื่อมันได้มันจังคือเนาะ
เจ้าค่ะ
จังคุ้มแม่แม่นว่าล่ะ เห็นมาว่า แรงใดเท่ากับแรงกรรมไม่มีมันบ่ <laughs> กรรมดีนั่นเด้มันบ่
ครับผม
กรรมดีมันส่งผลนั่นเด้ ส่งผลให้เรา อาระอารัมก็ได้แม่นบ่
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเราเอาดีมาต่อดีกันให้มากๆขึ้นเนี่ยอย่าว่าแต่แสนล้านเลยครับ กี่แสนพันล้านก็ได้ครับแม่นบ่
แม่นครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าทุกคนมีดีกันอยู่แล้ว แต่อยู่ที่ว่าเราเอาดีมาต่อดีกันหรือยัง เราไม่ขัดแขนขัดขากันที่หลวงแม่ให้อาไปว่ามันเท่านี้แสนหลักแสนขึ้นไปก็เพราะอะไรเพราะไม่อยากแย่งงานใครทำแม่นบ่ อยากให้ทุกคนมีงานทำกันทำไปเลยใครทำอะไรทำไปแม่นบ่
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้คือสำคัญครับ เห็นไหม เราไม่ไปโน่นนี่นั่นก็เพราะว่าเราต้องการที่จะ ให้ทุกคนน่ะ ได้รู้ว่า อะไรควร อะไรไม่ควรเพราะคนนี้จะไม่ไปแย่งใครอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นนี่สำคัญจุดนี้มันบ่ แรงใดเสมอด้วยแรงกรรมไม่มีครับเพราะฉะนั้นจึงไม่คิดจะแย่งอะไรของใครไม่จำเป็นก็ไม่เอาคันจำเป็นนะอย่าให้จำเป็นนะมันนะมีวงเล็บนะบอกให้นะ มันจำเป็นขึ้นมาแล้วบ่สวยมันมา ทางไปทางมันดอแม่นบ่ อีดีบ่ แม่นบ่ล่ะ
แม่น
แม่นครับ
ว่าเจ้าสิถือบ่
ถือเจ้า
บ่ถือก็บอกด้อ
ถือคัก
ถือหน้าผากเลยแหละเนาะ แสงหน้าไปแสงหน้ามันหนดนะ บ่แม่นมีหน้าสามอยู่แต่ผู้เดียวได้ข่อยก็สิหาคือกันแล้ว แม่นบ่
แม่นเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือข่อยก็ยังมี ธาตุดินน้ำลมไฟนะบวกจิตวิญญาณเพราะฉะนั้นก็ยังมีครบอยู่เด้ แม่นบ่ล่ะ
แม่นเจ้าค่ะ
ย่าไฟขึ้นผึบๆเลย มันมีทั้งนั้นล่ะแม่นบ่ เพราะฉะนั้นก็ทุกอย่างแหละครับแรงกรรมนี่แหละครับที่ทำให้เรามาเจอกัน แรงกรรมจริงไม่จริง
จริงเจ้าค่ะ
จริงครับ
นี่แหละเพราะแรงกรรมกรรมดี กรรมดีที่เรามาต่อดีใช่ไหมตอนนี้ต่อมาเรามาต่อดีไหมครับ
ใช่
ก็ดี
เรามาเจอกันถือว่าเป็นกรรมดีนะกรรมถ้ากรรมไม่ดีอ่ะไม่มีสิทธิ์เจอกันแล้วครับแม่นบ่
ใช่
พ่อกันก็บ่ได้มีการหูจักกันได้เพราะว่าเขาบ่มีบุญสัมพันธ์แม่นบ่
ครับผม
แม่น
เห็นไหมต่อให้โดนชนกันก็บ่หูจักกันก็บ่ได้แม่นบ่
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะได้เจอตัวจริงเสียงจริงแรงว่าแรงกรรมดีของคุณมีเยอะครับ เพราะว่าผู้นี้เทศหลัก300,000คืนนะสิบอกให้นะพวกสู้นี่น้ำนาจะเสียจำไว้ดอก ต่ำกว่านั้นรอเอาแม่นบ่ รอพอกันทั้งที่ละแม่นบ่
แม่น
พอกันทั้งนี่ดาบเฮาพอกันทั้งอากาศดีดอกแม่นบ่
แม่น
อีหลีนี่ดิบ่แม่นว่านั่นพระเจ้ามาถามเอาเบิ่งโลดเถอะแม่นบ่คอยบ่ได้เว้าเล่นเลยดิ แม่นบ่เพราะฉะนั้นเนี่ยแรงกรรมนี่แหละครับ ทุกอย่าง มาจากแรงกรรม กรรมดีและกรรมไม่ดีส่งผลที่ทำให้เราได้มาพบเจอกัน กรรมดี ก็อาจจะเรียกว่าผูก มิตรสัมพันธ์ไปได้ไกลแต่บางคนก็คือกรรมไม่ดีมาตัดรอน กรรมไม่ดีมาตัดรอนเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้เราไปถึงที่สุดแห่งธรรมได้ ก็ตัดรอนให้เรา หายตัวไปเลยเพราะอะไรเพราะว่ามันเหมือนกับมันโล่งแล้ว เหมือนถ่ายปูดออกไปแล้วก็ ไปอัดลาดมันบ้า
แม่น
ไปแล้วเอ้ยสบายแล้วมันบ้าไปได้เดี๋ยวไปปวดนักปวดที่ปวดหางอยู่ไหนอีกบุ <laughs> จังหาแลนด์ด้วยมันบ้า มันบ้าว่าเจ้านี่ถูกบ้า
แม่นเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คิดเอง เพราะว่าเราเอง บอกได้เลยว่าไม่ใช่ที่ปลดทุกข์แม่นบาปแล้วเขาบอกอยากเป็นดอกเด้อที่บอกให้ดอกเฮ้ยเจ้า <laughs> ว่าแม่นบ่พูดแล้วเขาแลนหนีดอก <laughs> บ่ลางว่าไม่ได้เด้อเจ้าสูเดี๋ยวคอยตามเช็ดเด้อคือกัน <laughs> อย่าด้า <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างแหละครับ กรรมดีและกรรมไม่ดีรับรองเลยว่าเราอยู่ใน กฎแห่ง สองอย่างนี้ครับแม่นปะ
แม่นครับ
แม่นเจ้าค่ะ
อะไรก็เหนือกรรมดีและกรรมไม่ดีไปได้หรอกครับ เมื่อถึงที่สุดอะเรา เรียกว่าหลุดโค้ง หรือว่า แหกโค้งก็ได้อะนะแหกโค้งไหน เราย่อมรู้ดีแก่ตัวเองว่าเราแหกโค้งเพราะอะไร เพราะเป็นกระต่ายตื่นตูมหรือเปล่า อะไรกลืนมาไปแล้วแนบเลยนะไปตั้งหลักไกลๆบนน่ะตั้งหลัก3 ปีจะกลับมาใหม่ก็มีเด้อค่ะแม่นบ่ ก็ยังดีได้แล้วเนาะแต่3 ปีเนาะ
3 ปี
บ่ยังท่านหอด7 ปีอยู่
3 ปีหยังแม่ผู้ขา5 ปี
นะ5 ปีก็มีปัญญา เห็นบ่กระต่ายตื่นตูมนะตกใจหลายแล่นคิดว่าฝ่าพาแล้วเนาะนั่นแหละแล่นไปนี่ เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรเพราะอะไรเพราะเราเตรียมพร้อมว่าตนแหละเป็นที่พึ่งตนเราอยู่ได้ คุณไปสุขสบายแล้วมันดีแล้วแม่นบ่
ครับผม
เฮาก็จะได้บ่ต้องไปยุ่งกับเขาแม่นบ่เฮาก็เก็บเจ้าของไว้แม่นบ่ บุญของเฮาที่มีแล้วนี่ เฮาบ่เน่าบ่เสียดอกบ่ต้องไปเอิ้นไผมาเอาก็ได้แม่นบ่
แม่นครับ
แม่นเจ้า
เอาไปนำตอนตายพุ่นน่ะแม่นบ่ เพราะฉะนั้นตายแล้วบ่มาก็บ่เป็นหยังคือกันแม่นบ่มันบ่ได้ยากเลยค่ะแม่นบ่เผาก็เผาที่บ่เผาก็แล้วพวกสูแม่นบ่
แม่น แม่น
มันเป็นภาระของคนอยู่เด้อล่ะแม่นบ่
แม่น
เฮาไปแล้วแม่ สิทิ่มน้ำก็ทิ่มไปจนละเนาะสิเผาก็เผาแม่นบ่ บ่เผาก็ไว้นอนมันขึ้นแล้วล่ะมันบ่ บ่ว่ากันแม่นบ่เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเหมือนกันครับ คำว่า แรงกรรม มีจริงแน่นอนถ้าไม่มีจริงไม่มีคนนี้มานั่งพูดแหกปากให้ทุกคนได้ยินนะครับ เห็นไหมขนาดจะใส่ผ้าสีนี้ยังต้องหลักล้านเลยครับบ่จะสั่นบ่ใส่ให้เบิ่งหรือบ่ให้เด้อ พวกสูบ่เห็นข่อยน่ะมันยากเด้บ่ให้เด้อ เพราะมันสิเห็นง่ายๆเด้อ เอ๊ะอะไรแวบๆมันจะแดง <laughs> แต่มันจะบอกให้เด้อ ข่อยบ่แม่นธรรมดาดอก เพราะว่าข่อยเป็นคน <laughs> ข่อยบ่แม่นธรรมดาข่อยเป็นคน <laughs> ชัดไหม
ชัดครับ
ถ้าคันเป็นธรรมดาเนี่ยเขาหายตัวได้แม่นบ่ ข่อยหายตัวบ่ได้ข่อยแล่นได้อยู่เด้ อย่าเด้อบ่สุ อย่ามาถวายคอนข่อยเด้อ อ่ะมีอย่างอีกว่าเข้าใจหรือยังบัดนี้แรงใดไม่เท่ากับแรงกรรมอ่ะ
เข้าใจ
นะกรรมดีกับกรรมไม่ดีนี่แหละครับที่เราได้เจอกันเนี่ย ชัดไหม
ชัด
ใครเข้าใจหรือไม่เข้าใจถามแน่ ถามอีหยังอีกบ่ค่าของอีหยังมาบอกมา ค่าของกับของค่านี่แหละมันอันเดียวกันบ่หือ <laughs> ว่ามา ถ้าอีหยังอีกบ่ บ่ถามเลยบ่ ว่าของบ่ค่าเลยค่าจะแขวแห้งหมดแล้ว <laughs> ยิ้มแขวแห้งหมดแล้วบ่ <laughs> อ้าวมาว่าจังใดไผบ่ต้องมาค่าใจเด้อว่ามันหยังคือใส่ผ้าสีนี้พอเขาเนี่ยละลักลานนั่นล่ะมันเจ้าได้ใส่จังซี่น่ะ เห็นบ่บ่เว้านี่ก็บอกได้แล้วคืนเทศเด้ 300,000 กว่าแล้วจะบอกให้พวกสูได้เบิ่งทั้งหน้าจอนี่แหละมันดีแล้วที่บอกให้เด้อ บ่ได้มาเห็นตัวจริงแล้วตัวจริง 300,000 เนี่ยพวกสูแม่นบ่บ่จ่าย 300,000 ก็บ่ไปหาสู แม่นบ่ บ่ขึ้นเทศเลยบ่บอกเด้อ มาว่าจังไดล่ะเอามาจบแล้วเนาะบ่ของมาค่าแล้วเนาะ ถ้าของค่าเดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่เนาะมาว่ากันมาอ้าวรับบุญรับบุญรับบุญช่วยกันเจริญพระพุทธศาสนาให้ยาวนาน พ้นจากกุศโลบายของมารทุกท่านเถิดสา
สาธุ